ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ร้านเคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ นะครับก็ จำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง นะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลายค่ายนะครับรถ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชม L4018 ติดตักนะครับผมสภาพสวยเดิมนะครับรถเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็น L4018 ชุดตักเป็น LA 508นะครับของคูโบต้าเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆครับเครื่องเดิมสีเดิม นะครับเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางร้านได้อัปเดตลงไปนะครับร้านเคแทรกเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง นะครับรถขุดรถเกี่ยวข้าวนะครับหลากหลายค่ายหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผานขุดมันยกล่อง ทำรุ่นพรวนบุกเบิก นะครับหลายๆอย่างนะครับโรตารี่ นะสนใจตัวไหนก็แวะมานะครับติดถนนใหญ่เส้น 24 ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่ครับไปมาสะดวกเยื้องๆเทศบาลหนองกี่ใกล้ๆปั๊มพีที นะครับมาดู L4018 คันนี้ครับตัวนี้ รถเดิมๆนะครับตักเป็นพวกตักหินตักทรายนะครับรถใช้งานอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ลูกค้าเดิมเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ คันนี้รถน่าจะประมาณปี 60ถึง62นะครับเดี๋ยวต้องขออภัยนะครับเพราะว่ารอเล่มนะครับตัวนี้รอเล่ม ปิดงวดสยามคูโบต้านะครับ เป็นรถเดิมๆติดตัก LA 508ยางหน้าฝั่งซ้ายสภาพดอกสูงครับ รถสีเดิม นะครับยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับผมกระทะสวยครับสีเดิมสีเดิมทั้งคัน ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับบางจุดไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังคาหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูแต่ราคาเราจะขายแบบตามสภาพก่อนนะครับราคานี้ถ้าเก็บงานก็เดี๋ยวว่ากันไปก็มีพวกเบาะขาดหลังคาแตกนะครับ ที่เป็นตำหนินะครับ ส่วนอื่นสวยครับยางก็โอเคยางหลังคู่สวย มีกระบะถ่วงท้ายครับหินเต็มเลย ถ่วงได้ดีท้ายเดิมๆไม่เคยแกะฝาท้ายไม่เคยแกะสีเดิมแห้งดีครับท้าย PTO นี่ไม่เคยใช้งานเพราะรถมาตักอย่างเดียว ซีลยังไม่เคยแกะซ้ายขวานะครับแต่มีเยิ้มนะครับเพราะว่ารถพวกนี้รับน้ำหนักสูงนะครับรับน้ำหนักว่าไม่ว่าจะเป็นตัวถ่วงเวลาตักหินอย่างเงี้ยครับพอน้ำหนักสูงมันจะกดซีลกดซีลก็มีเป็นไอนิดนึงแต่ไม่ถึงกับรั่วนะครับผม นะครับแต่รถเดิมๆยังไม่เคยแกะ นะครับยางหลังเดิมตามที่แจ้งกระทะสวยครับนะครับ เพราะรถตัก หนึ่งรับน้ำหนักเยอะสองนี่เห็นไหมครับ <laughs> ปัญหาเลยอาจจะมีเศษร่วงใส่หลังคาแตกนะครับเศษหินเศษอะไรเงี้ยครับเวลาตักถ้าไม่ระวังนะครับนี่ก็แผ่นหลังคาแตกเปลี่ยนใหม่ได้ครับหลังคาแต่ว่าราคานี้ตามสภาพชั่วโมงใช้งานน้อยครับอยู่พันกว่าชั่วโมง 1,755 ชั่วโมงครับนะ พวกเกียร์คลัตช์เครื่องไม่เคยแกะเลยครับรถไม่เคยแกะนะแต่มียางตัวนี้ยางล้อหน้าขวานี่น่าจะเป็นยางเดิมฝั่งนู้นน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ครับยางเดิมนี่จะหมดละเพราะรถวิ่งในลานมันจะกินยางกินดอก ชุดตักก็เดิมๆติดรถมาอย่างนี้เลยครับตั้งแต่แรกป้ายแดงเลยนะครับก็เป็นตักหินตักทรายครับกระบะปากจะเล็กหน่อยไม่เหมือนตักเกษตรแล้วก็เป็นตัวนี้ครับตำหนิตรงฝากระโปรงตัวนี้นะครับมันเป็นรอยยุบแตก นะครับไฟแตกแล้วก็ฝากระโปรงยุบแต่ตัวนี้ถ้ายกชิ้นใหม่เลยก็ไม่เท่าไหร่ครับราคาไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ว่าใช้งานปกตินะครับเจ้าของเดิมก็ตักหินตักทรายอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างทุกวันนะครับนี้ก็ขายมาตัวนี้รถเดิมๆแต่มีตำหนิตามที่รายงานตัวนะส่วนเล่มก็อยู่ประมาณ60ถึง62อันนี้เดี๋ยวเล่มผมแจ้งอีกทีนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขอสำเนาหน้าเล่มไว้ครับปิดงวดเดี๋ยวรอเดี๋ยวเล่มก็มาครับเล่มตัวจริงก็มา ตัวนี้มาในราคา 399,000 บาทครับ 399,000 บาทขอเป็นราคาตามสภาพนี้นะครับผมนะครับยกชุดนี้เลยเครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิมไม่เคยแกะครับท้ายเธอไม่เคยแกะแต่มีตำหนิตรงฝากระโปรงหลังคา อะไรประมาณนี้ครับกับยางหน้าขวานะครับ แต่รถใช้งานปกติตามที่รายงานแล้วชั่วโมงอยู่ที่ 1,755 ชั่วโมงนะครับมาในราคา 399,000 บาทครับ 399,000 บาทนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ต้องรอเล่มตัวจริงมาจัดได้ 270,000 ตัวนี้นะครับราคานี้ขายตามสภาพขายเป็นเงินสดครับยอดนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับร้านวัสดุก่อสร้างหากำลังมองหารถที่จะไปไว้ตักหินตักทรายที่ร้านตัวนี้ไม่ผิดหวังครับรถเดิมๆนะครับ ราคา 399,000 บาทครับ 399,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาคุย 0892832911 0892832911 นะครับที่เคเดเกอร์หนองกี่บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้ผมจะลองขับให้ดู นิ่มๆนะครับ เดี๋ยวทดสอบครับ สะดวกครับกับคูต้า ขึ้นลงเป็นปกติ ยกได้สูงเลยครับ มากครับตักขึ้นหกล้อสบาย อย่างนิ่มๆเลยครับ ยาวให้จับเลย โอเค ประมาณนี้ครับผม L4018 เดี๋ยวยกตักโชว์ไว้ตรงนี้เลย รถเดิมๆ 399,000 บาทครับ สนใจโทรมา 0892832911 0892832911 เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาอย่างสูงครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ